สวัสดีค่ะเซลแอนนะคะวันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งค่ะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนั่นเองค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้ มีรถหนึ่งรุ่นนะคะที่ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ยอดฮิตและขายดีมากๆเลยสำหรับตอนนี้นะคะเป็น Toyota Camry สองจุดห้า Sport ค่ะสำหรับคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย นะคะราคาตั้งขายคันนี้ เจ็ด แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถหั่นโปรโมชั่นให้แล้วเกือบ สองหมื่น บาทเลยค่ะพี่ๆค่ะเนี่ยใครที่มองหาสเปคนี้อยู่รีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ มาพร้อมกับสีขาวมุกรอบคันเลยค่ะสวยๆแบบนี้เลย นะคะใครที่ชอบสเปคนี้อยู่นะรีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยค่ะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วโคมไฟไม่มีเหลือง ไม่มีแตกลายเลยนะคะกระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อย โลโก้ด้านหน้าเป็นสีโครเมียมนะคะตัดดำหล่อๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ สองจุดห้า Sport สวยๆเลยนี่ค่ะ ล้อแม็กนะคะคันนี้นะล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะส่วนยางเดี๋ยวเราไปดูยางกัน ยางนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นยาง ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะพี่ๆค่ะ นะคะสวยงามเลยนะคะใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะดอกยางยังอยู่ครบเลยนะคะด้านข้างนะคะอันนี้โลโก้ไฮบริดเนี่ยไม่ใช่นะลูกค้านะคะ เจ้าของเดิมติดมา หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อย ด้านมือจับเนี่ยเป็นสีโครเมียมกุญแจ Smart Entry นะคะแค่พกกุญแจไว้ก็สามารถเข้ารถได้ ด้านในนะคะเบาะหนังตึงๆสวยๆมาพร้อมกับเบาะหนังปรับไฟฟ้าได้ด้วย เกียร์ออโต้แอร์ออโต้สวยงามรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวดูโครงสร้างกัน โครงสร้างของตัวรถต่างๆไม่มีรอยเลยนะคะน็อตทุกตัว นะสวยครบคันพร้อมใช้มากๆแผงประตูนะคะมีไฟส่องสว่างให้มาพร้อมกับลำโพง สวยงามมากๆเลยใครที่มองหาสเปคนี้อยู่รีบเข้ามาดูตัวจริงก่อนได้เลยเม็ดอาร์ตเดิมแท้ ซีลยางร่องน้ำขอบประตูไม่มีฉีกขาดเลยค่ะพี่ๆนะคะกระจกก็เดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลย เสาบีนะคะดูที่ตัวน็อตเลยน็อตไม่มีแกะขยับ แผ่นเพจนะคะจดตรงปีตรงรุ่นเลยนะคะไม่มีลากจดแน่นอน น็อตสวยเป๊ะนะคะไม่มีรอยเลยนะคะ อ่ะด้านหลัง เบาะหนังด้านหลังตึงๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ แอร์แยกมาให้เนี่ยพี่ขา แอร์แยกมาให้มาพร้อมที่ชาร์จแบตด้วย สวยมากๆนะคะดูตัวน็อต น็อตต่างๆไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ด้านข้างม่านแบบแมนนวลนะ อ่านะคะ ไฟส่องสว่างมีมาให้ลำโพงมีมาพร้อมที่เก็บแก้ว นะคะ ซีลยางต่างๆเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลยนะคะล็อกเด็กต่างๆมีมาให้ครบคัน ใครที่หาสเปคนี้อยู่รีบเลยนะคะพี่ๆขานะก่อนจะติดจองท่านอื่นไปนั่นเอง <coughs> อ่าวันนี้ไม่สบายหน่อยนะคะเสียงอาจจะแบบแหบๆไปบ้าง ด้านหลังนะคะดีไซน์ไฟเนี่ยสวยเลยนะคะโคมไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะดีไซน์ไฟสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟด้านท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วย นะคะแล้วก็เซ็นเซอร์เนี่ยมีมาให้ทั้งหมด สี่ จุดมาพร้อมนี่ให้ดูเลยอย่างเท่เลยคันนี้ท่อคู่นะคะเพราะเป็นตัวหนึ่งอ่า สองจุดห้า Sport เปิดให้พี่ๆดูด้านในนิดหนึ่ง ด้านในกว้างๆเลยค่ะ โล่งๆเลยนะ ดูอุปกรณ์นะคะแม่แรงต่างๆนะคะ ครบทุกจุด ยางด้านในก็ครบค่ะ คันนี้อุปกรณ์ต่างๆนะคะครบเลยนะ ใครที่หาสเปคนี้อยู่รีบเลยนะคะพี่ๆขา คือดีงามมาก รถสไตล์ผู้บริหารนะคะและที่สำคัญคันนี้เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าด้วย นะคะเข้าศูนย์เป๊ะทุกระยะอยู่แล้ว สวยครบคันเลย นะคะน็อตเนี่ยไม่มีรอยงัดแงะเลยนะด้านหลังค่อนข้างกว้างม่านด้านหลังเป็นไฟฟ้าให้นะคะ สวยๆเลยนะคันนี้ กุญแจ Smart Entry นะคะด้านมือจับเป็นสีโครเมียม ด้านข้างกระจกมี blind spot ให้ด้วยนะ อ่าตัวน็อตต่างๆสวยครบคันเลยค่ะ <coughs> หูกระจกมองข้างนะคะ ปรับระดับได้เลยล็อกประตูล็อกกระจกด้านมือจับเป็นสีโครเมียม อ่าดูตัวน็อตต่างๆได้เลย สวยครบคันเลยค่ะนี่ค่ะ เบาะหนังปรับไฟฟ้า น็อตไม่มีแกะขยับนะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่ะมาเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูนะคะ ปุ่ม Engine ค่ะ ถังน้ำมันค่ะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะกันลื่นมีมาครบเลย <coughs> พวงมาลัยเป็นทรงสปอร์ตนะคะ อ่า นี่ Cruise Control ค่ะ รับสายวางสายนะคะ รับสายผ่านพวงมาลัยได้เลย ล็อกความเร็ว โหมดนะคะ มีให้ได้กด แอร์แบ็ก เจ็ดใบ หน้าจอกลางไม่มีแสดงเกี่ยวกับเครื่องยนต์เลยนะคะสำหรับคันนี้ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก กิโลเท่านั้นนะคะ สวยงามครบคันเลยค่ะ หน้าจอด้านกลางได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะ นี่เชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยนี่ค่ะ มันจะเชื่อมกับมือถือของเราได้เลยนะ เนวิต่างๆใช้ได้นะคะ ตั้งค่าต่างๆใช้งานได้เลยค่ะ หน้าจอได้เป็นแบบดิจิตอล แอร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ออโต้ดูโอแยกซ้ายขวาได้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะ wireless charger มีวางแก้ว เบรกมือไฟฟ้า เกียร์ออโต้นะ สวยงามนะคันนี้นะ กระจกด้านบนตัดแสงได้ กระจกด้านหน้า อ่า กล้องด้านหน้านะคะ ก็มีมาให้ครบคันเลยนะคะ คันนี้ใครชอบถูกใจนะพี่จ๋าเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ ราคาก็ดีงามมาก จากราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เพชรยนต์จัดมาให้แล้วในราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆขา ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองจุดห้า Sport ด้วย สวยงามครบคันเลยนะคะ ใครชอบถูกใจคันนี้นะ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาได้เลย สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ